โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้พบผมนาย ZeGameTV อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ผมมีงบอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม ก็ผมจะมาเปิดแพ็คตำนานเนี่ยครับแต่ดูทรงแล้วไม่น่าได้อะ นี่ครับมันแพ็คละ สองหมื่นห้าพัน นะ แต่ว่าตัวดีๆมันก็เยอะนะ ดูดิ คือผมอยากได้ อันนี้มากเลยอะ นักเตะญี่ปุ่นอะนากาโตะนากาตะอะไรสักอย่างแล้วก็คาร์ลอส และอีกคนหนึ่งเคสโปผมอยากได้มาก แต่คาร์ลอสผมก็อยากได้ที่สุด โอเค ผมเปิดได้สามชุดนะ อ่ะ ชุดแรก ลุยเลยดีกว่า ดูซิว่าผมจะได้ใคร โอ้โห คืออะไรวะ ขอบอลดำแล้วกันถ้าเกิด โอ้บอลทอง น่าจะโอ้ ลูกชอ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เพราะว่า จิ้มไหม เพื่อได้ อันนี้ใครวะเนี่ย โรมาริซิโอ อันนี้ ซิโก้ ซิโก้ เคสโป อันนี้น่าจะริโวโด ถ้าริโวโดได้มาก็มีอ่ะ นี่ นากาตะ ตั้งแต่ญี่ปุ่น อันนี้ เบโต้ เบเบโต้ แล้วก็ นักเตะชิลีอันนี้ผมไม่รู้จักนะ โอ้ ชิลีสองตัวเลยอ่ะ อุ้ย โอเค แต่มันก็ ตำนานก็ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค อีกแพ็คหนึ่ง โอ้โห น่าจะเกลือ แต่ขอบอลดำแล้วกัน มาฝั่งฝรั่งเศสว่ะ โอ้บอลทอง บอลทองก็เจ๊งอ่ะ แพ็คสุดท้าย เอื้อ เจ๊งยับเลยมาถึง โอ้โห เจ๊งยับ แต่ขอบอลดำแล้วกัน เจ๊งยับคนนี้ขอบอลดำแล้วกัน สเปน ขอลุยซูเรส ลุยซูเรส โอ้โห บอลทอง จบแล้วครับ เจ๊งยับเลยครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ เจ๊งยับยับเลยครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยครับผม แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับ บ๊ายบายครับผม